สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้เราอยู่กับคุณโคนันนะครับ เป็นอิรักสีแดงนะฮะ และต่อมาก็คุณ แอล โอ แอล นะครับ อิรักสีน้ำเงินนะฮะ แล้วก็คุณอสุรานะฮะ อสุระนั่นแหละ นั่นแหละ เออเดี๋ยวทุยดินพันกัน คุณอสุระนะฮะ เป็น อิรักสีส้มนะฮะ เอ๊ะทำไมผมนึกนานจังวะเนี่ย อ่ะ แล้วทีมงานฝั่งล่างนะครับ คุณมินาโตะนะฮะ อิรักสีม่วงนะครับ แล้วก็ อิมบานะครับ อิรักสีเหลืองนะครับ แล้วก็แอสตันมาตินนะฮะ อิรักสีฟ้านะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม อ่า team match นะฮะ โดย เป็น อ่า mirror match ด้วยนะครับ เพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ยมีสมาชิกเป็นประเทศเดียวกันเหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะ ก็คือทุกคนเป็นอิรักหมดเลยนะ เหมือนกับสองกระจกก็เจอตัวเองนะ มันเลยเป็นที่มาของคำว่า mirror match นะฮะ ก็คือ match กระจกนั่นเองนะ อะไรเนื่องจากว่าเป็นอิรักกันหมดอย่างนี้แสดงว่าเราอาจจะได้เห็นสงคราม Desolator ก็ได้ฮะ <laughs> พูดไปงั้นแหละ เพราะว่าจริงๆแล้วส่วนส่วนใหญ่ถ้าเล่นเป็นโซเวียตนะก็จะปั๊มรถถังกันออกมาเยอะๆนะ ก็จะ mass Rhino นะฮะ เอายังไงครับสีแดง สีแดงสร้างช้าไปหน่อยนะฮะเนี่ย สีแดงโรงรถมาหรือยังฮะ โรงรถกว่าจะมานะครับผม คือเพื่อนออกโรงรถไปแล้วนะฮะ แล้วโรงรถตัวเองออกมาช้าเนี่ยอย่างนี้มันเสียหายนะครับผม เพราะว่ากว่าคุณจะปั๊มรถเก็บแร่ขึ้นมา หรือว่าสร้าง รถถังไรโน่เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย อ่า มันช้านะฮะ เขาก็เลยมาเล่นแมงมุมแทนนะฮะ ลักษณะนี้ เรื่องอะไรครับเนี่ยมีฟลัก อื้อหือ ปล่อยแมงมุมเข้าไปเรียบร้อยครับ สีส้มยังไงฮะ ต้องสร้างลานซ่อม แต่มันจะทันไหมครับ สร้างลานซ่อมเนี่ย สีส้ม สีส้มนี่คือสร้างโรงรถข้างๆฐานสีน้ำเงินเลยนะเนี่ย อย่างนี้ถ้าหากว่าโดนบุกจากฝั่งนี้เนี่ย สีส้มจะมาไม่ทันนะ มาแล้วครับลานซ่อม แล้วคุณรถเก็บแร่ดึงไปไหนครับผม ทันไหม ทันไหม ทันนะฮะ โอ้โห หวาดเสียวมากเลยนะครับ นึกว่าจะไม่ทันเสียแล้ว ไหนมาดูฝั่งล่างบ้างสิครับ มีทหารเกณฑ์คนหนึ่ง อันนี้น่าจะมาจากการขายโรงเก็บแร่ทิ้ง อันนี้เดานะฮะ รถถังไรโน่เพิ่งออกมานะครับ คันแรก แล้วฝั่งสีเหลือง ฝั่งสี ฝั่งสีเหลืองนี่คือสร้างฟลักออกไปป่วนนะฮะ มีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม อาจจะมีหรือไม่มีก็เป็นไปได้นะฮะ สีฟ้าล่ะ ว่ายังไงครับ สีฟ้ารถถังยังไม่เห็นนะฮะ ยูนิตต่อสู้ยังไม่เห็นเลยนะครับ สีฟ้าคุณแอสตันมาติน เกมนี้ท่าทางจะเป็นเกมยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าแต่ละฝ่ายนี่คือยังไม่มีกำลังรบเลย อ๋อมีอยู่นะฮะ สีน้ำเงินมีนิดหน่อยนะ สีส้มก็มี นิดหน่อยเช่นกันฮะ แล้วทำอะไรครับเนี่ย ยิงอันนี้ทิ้งทำไมฮะ grain silo อ๋อ ยิงเพื่อเปิด อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เปิดพื้นที่นะครับ มันจะได้สร้างสิ่งก่อสร้างได้นะ อันนี้ผมเดานะ เรียบเรียบร้อย Battle Lab ของสีฟ้ามาแล้วนะฮะ ฟ้าเรดาร์อยู่ฝั่งนี้ Battle Lab อยู่ฝั่งนี้ โอเค Battle Lab มาอย่างนี้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์มาแน่นอนฮะ ตามด้วย Iron Curtain แน่ๆ เพราะฝั่งโซเวียตนี่คงเขาคงไม่ได้สร้าง Battle Lab มาเพื่อปลดล็อก unit อย่างเดียวหรอก โซเวียตนี่คือ เล่นแค่ Rhino มันก็พอถูๆไถๆได้นะแล้วสีส้มเขาทำอะไรเนี่ย เฮ้ย สีม่วงมาแล้วนะครับ สีส้มกำลังเสริมอยู่ไหนฮะ มา อ่า นี่ไงกำลังเสริม มีเพื่อนมาช่วยนะฮะ คุณ แอล โอ แอล นะครับ สีน้ำเงิน มีนาโตะมาบุกก่อนนะครับ ระเบิดตุ้มไปเรียบร้อย อือหือ อือหือ ยังไงสีม่วงเหลือคันเดียวนะครับ ต้องวิ่งหนีไปก่อนนะครับ ไม่งั้นไม่ทันนะครับ มีทหารเกณฑ์คนหนึ่ง อุ้ยรอดตายด้วยนะครับ ปาฏิหาริย์มากๆ เดี๋ยวมันก็ตาย เรียบร้อยครับผม Iron Curtain ม่านเหล็กของสีน้ำเงินมาแล้วนะฮะ เป็นสีน้ำเงินที่สร้างก่อนนะฮะ เออ เดี๋ยวนะ ถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้เนี่ย เราเราจะได้เห็นสงครามม่านเหล็กกันหรือเปล่านะ อาจจะเป็นไปได้ แล้วสีแดงทำอะไรครับเนี่ย โอ้ สีแดงนี่คือปล่อยจอยเลยนะครับ เพื่อนก็แทบไม่มาช่วยนะฮะ มีแมงมุมตัวหนึ่งสร้างออกมาแล้วก็ยังเหมือนว่าจะยังไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยนะครับ คุณโคนันเนี่ย รถถังไรโน่สี่คัน สามสี่คันมากองไว้ตรงนี้นะ เมื่อกี้เพื่อนโดนบุกก็ไม่ได้ช่วยนะ แต่ตอนนี้ สี ส้มจะบุกนะครับ เจอม่วงสกัดได้ก่อน ม่วงบุกคืนเลยนะฮะ มีสีเหลืองมาแจมด้วยนะครับผม เหลืองปะทะน้ำเงินนะฮะ ยังไงครับ มีแมงมุมสีแดงได้ใช้ประโยชน์แล้วนะครับ เข้าไปแล้วนะฮะ เรียบร้อยนะครับ ลงรถสีส้มพังไหมครับ พังไหมแหลกนะครับ แหลก ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค พังไปนะฮะ ม่านเหล็กของสีเหลืองมาแล้วครับผม อ่า Iron Curtain นะฮะ จังหวะนี้โรงงานอุตสาหกรรมถูกสร้างเรียบร้อยนะครับ โดยคุณอิมบาสีเหลืองนะ เพื่อลดต้นทุนการผลิต ยานเกราะนะฮะ ยานพาหนะทุกชนิด แล้วยังไงครับ สีเหลืองแวะมายิงนิดหน่อยแล้วก็ถอยกลับไป ดูเชิงกันนะครับ ยังไม่กล้าเข้ากันนะฮะ แต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายสีเหลือง ส่ง Desolator ตัวแรกออกมานะฮะ แล้วจะมีอีกไหมครับ ไหนมาดูฝั่งสีแดงซิ สีแดงจะทำอะไรฮะ สีแดง เหมือนว่าจะลงมาใส่กับสีฟ้านะฮะ แต่ว่าสีฟ้าดึงกองทัพมาได้ก่อน สีแดงก็เลยต้องถอย แต่ว่าตอนนี้สีฟ้าถอยกลับมาแล้วฮะ สีฟ้าลงทุนสร้างบังเกอร์สองที่เลยนะฮะ ป้องกันฝั่งซ้ายของบ้านตัวเองไว้ และในขณะเดียวกันมีการปะทะเล็กน้อย สีน้ำเงินคุม ไอ ซี แล้วนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วคุณคุม ไอ ซี ตั้งแต่ตรงนี้มันไกลอยู่นะฮะ อ๋อ มีสีเหลืองกับสีฟ้า ขึ้นมาพอดี โอเค คุมแล้วก็น่าจะ ไหลได้ทันไหมเนี่ย ไม่น่าทันนะครับ ต้องถอยก่อนนะฮะ ตอนนี้สีฟ้าคุมบ้างนะครับ สีน้ำเงินต้องวิ่งหนีบ้างนะ ซึ่งในขณะเดียวกันบริเวณฝั่งขวานะฮะ ฝั่งขวาของฐานสีส้มนี่ม่วงก็บุกเข้ามาแล้วครับ มีคิรอฟของสีส้มบินไปด้วยนะครับ อย่างสบายใจนะ บินไปหาสีม่วงนะ สีม่วงก็มีฟลักรอรับอยู่สองคันนะครับ มีสามคันแล้วนะฮะ จริงๆมีสี่คันนะครับเนี่ย ตรงนี้ แต่ว่าบริเวณนี้กำลังปะทะกันอย่างดุเดือดนะ เหลืองกับฟ้าผนึกกำลังกันใส่กับ น้ำเงินอยู่นะฮะ ภายในฐานของสีส้มนะ แล้วกองทัพสีส้มไปไหนหมดครับเนี่ย โดนกำจัดหมดเลยครับเนี่ย โอ้โอเค สีแดงวิ่งขึ้นมาช่วยนะครับ ทันไหมครับ อือหือ สีส้มคลุมโล่ เรียบร้อยครับผม ฐานใหญ่นี่แหละครับ เรียบร้อยไปแล้วนะฮะ อย่างที่เห็น โอเค ป้องกันบ้านไว้ได้นะครับ ฝั่งขวา ฝั่งล่าง อ่า ยิง ไอ ซี สีส้มพัง แล้วก็มีอาการแหลกเล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะ ลักษณะนี้ ยังไงครับ โอ้โห ทีมงานทั้งสามสีเลยนะครับ แล้ว อ่า แล้วนี่ใครคลุมเนี่ย อ๋อ สีเหลืองคลุม ไอ ซี นะฮะ เหลืองฟ้าแล้วก็ม่วงนะครับ ไล่ไถฐานแบบ ชิวๆเลยนะฮะ สิ่งก่อสร้าง ไอ ซี พังไปแล้วเรียบร้อย ต่อไปฐานใหญ่สีน้ำเงิน สีน้ำเงินขายทิ้งนะฮะ คุณ แอล โอ แอล สีม่วงคุณอะไรเนี่ย มินาโตะสร้าง ไอ ซี แล้วนะฮะ เพิ่งจะสร้างนะครับผม อ้าวค้างเลยทีนี้เอามาแล้วนะ แล้วยังไงต่อครับ อันนี้ผมไม่รู้นะว่าใครแหลกเนี่ย รู้แต่ว่า แอล โอ แอล สีน้ำเงินนี่ไปแล้วฮะ จังหวะนี้ ตามไปด้วยทั้งสองคนนะครับ อย่างดูเดือดเลยนะฮะ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณมินาโตะ แอสตันมาติน แล้วก็อิมบานะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอจะเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ หรือจะโดเนทมาเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็ดีนะครับผม ขอบคุณครับ